มื้อนี้วันพัก พาหมาน้อยคิมมี่ไปท่องเที่ยว Robinsons ไปเลย อยากเห็น Robinsons ตึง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 ตะดึงตึงตึงรถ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 หลายรถหลาย จับมือพ่อไป แว่นตาสวยเด้ สวยงามเด้ คิมมี่ว่าบ่ได้มาโดนแหละบ่ได้มาแต่ตอนเพิ่นน่ะนะหนึ่งปี พาเพิ่นมา Robinsons ไปไปย่างก่อน Robinsons เขาจัดแบบใหม่ โอ้ยพอปลดแว่นก่อน เข้ามาในแล้ว ว้าว เอ๊ะอย่าดึงพอไหม ดึงพอเห็นยังวะ
พี่พ่ออยากไปขึ้นชั้นบนมันมีพ่ออยากขึ้นชั้นบน
โอ้ยกันหลอกเอาโลกไปตามแม่ก่อน
แม่อยากขึ้นชั้นบนน่าเขินอะ
อุ้ยเห็นจะบึกดึกดำๆอยู่นะ
อ่ะแว่นตาตกเลย
ตัวนี้
โอ้อันนี้ก็คืออาหารจุ่ม พี่ย่างมาพี่ ขึ้นชั้นสองรอบมึงบ่ไปขึ้นชั้นสองก่อนบ่
กลัว
ใจสั่นจะได้ขึ้น ขึ้น